รถครอบครัวสไตล์เจ็ดที่นั่งนะคะ วันนี้นุ้ยเอามาเสิร์ฟถึงที่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับนุ้ยอีกแล้วนะคะที่ ว่าราคาจับต้องได้ ใครอยากเอาไปวิ่งงานนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าน้องไม่ได้ติดแก๊สแต่เป็น สองจุดเจ็ด เบนซิน ใครอยากเอาแบบประหยัดน้ำมันนะคะ สามารถนำติดแก๊สได้เลยค่ะ ต้องบอกว่ารถสวยๆแบบนี้นะคะ ที่ร้านแตงโมคาร์เท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แต่ขออนุญาตนะคะมาว่าจัดไฟแนนซ์ได้แค่ หกสิบ งวดเท่านั้นค่ะ น้องจะผ่อนคร่าวๆนะคะ จะอยู่ที่ แปดถึงเก้าพัน บาทเลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ เพราะว่าน้องมากับปี ศูนย์เก้า ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า ค่ะ ต้องบอกว่าผ่อนได้แค่ หกสิบ งวดเท่านั้นนะคะ จะไม่ถึง เจ็ดสิบสอง งวดนะ มาดูโฉมหน้ากันเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเดิมๆแบบนี้กระจังหน้าสีดำค่ะ น้องมากับไฟเดิมโรงงานนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์หรือไฟลูกแก้วนั่นเองเนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยค่ะ ดูด้านข้างกันหน่อยจ้า รถปีลึกนะคะ แต่สภาพบอกเลยค่ะอย่างสวยค่ะ เพราะว่าช่วงล่างนะคะ เราจัดทรงมาให้ใหม่แล้วและที่สำคัญค่ะ ล้อใหม่แม็กใหม่นะคะ ต้องบอกว่าได้สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ รถครอบครัวรถยกสูงเนาะมากับบันไดด้านข้างสวยๆแบบนี้จากโรงงานค่ะ มาดูบั้นท้ายน้องกันหน่อยนะจ๊ะสำหรับด้านหลังค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ ลูกค้าค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้รถสะอาดมากๆนะคะ และเรายังมีแถมพรมกระดุมให้ลูกค้ารอบคันเลยนะ ตัวนี้ใส่รอบคันนะคะ แอร์นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าลูกค้าที่นั่งด้านหลังจะร้อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้มาเป็นแอร์ตอนสามตอนให้เรียบร้อยค่ะ และเบาะนะคะสามารถพับเบาะได้แบบนี้เลย และที่เก็บสัมภาระลูกค้าจะกว้างแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้ใช้ห้องเก็บสัมภาระเยอะ ลูกค้าเอาเบาะลงมาค่ะ สามารถนั่งได้ถึงเจ็ดที่นั่งกันเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูด้านหลังกันหน่อยจ้ะ ตัวนี้นะคะมีกล้องมองหลังให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ แล้วไฟนะคะ ขออนุญาตตัวนี้เปลี่ยนไฟให้สวยๆแบบนี้นะ ไฟมีการเปลี่ยนเป็นรมดำแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยใช้ได้ทุกจุดค่ะ ดูโฉมด้านนอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโฉมด้านในกันหน่อยค่ะ ว่าด้านในติดตั้งอะไรให้เพิ่มเติมบ้างไปจ้า มาถึงด้านในกันหน่อยนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะสำหรับภายในนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเบาะทุกคู่หรือเบาะทุกตัวนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแบบนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์แบ็กครบทุกใบนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ ตัวนี้นุ้ยต้องบอกก่อนเลยว่าเฮียเขาเปลี่ยนจอ Android มาให้ลูกค้าแล้วสามารถใช้ระบบทัชสกรีนได้เลยค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ และสำหรับแอร์นะคะ ตัวนี้มาเป็นแอร์ระบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ ช่องเก็บสัมภาระหรือห้องเก็บของต่างๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยสำหรับพวงมาลัยนะคะ มากับพวงมาลัย multifunction ค่ะ ที่มีปรับ control ได้ด้วยปลายนิ้วของเรานั่นเองค่ะ และที่สำคัญไม่บอกไม่ได้เลยนะคะ คันนี้น้องมากับเลขไมล์เพียงแค่ สองแสนสองหมื่น โลนะคะ ต้องบอกว่ารถปี ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า ไมล์ สองแสน โลไม่เยอะค่ะลูกค้านะคะ และดูฝ้าเพดานนะคะ ต้องบอกว่าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใครจะเชื่อว่ารถปี ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า ได้สวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปย้ำราคากันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ เห็นภาพลักษณ์หรือเห็นรูปลักษณ์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทั้งภายในและภายนอกค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำราคากันอีกรอบนะคะ ตัวนี้นะคะน้องบอกเลยค่ะว่าให้ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้แต่ขออนุญาตจัดไฟแนนซ์แค่ หกสิบ งวดเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญลูกค้าค่ะตัดสดก็ได้นะจ๊ะสำหรับคันนี้ รถสวยๆแบบนี้มากับปี ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า ค่ะ ใครสนใจรีบติดต่อนุ้ยได้เลยนะคะ คันนี้รถสวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นุ้ยขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ